ครับสวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคอนเทนต์การ ฝึกฝึกยิงในระยะประชิดนะครับ ที่ FC ขอมานะครับ FC ฝั่งทางทหารนยนะครับเออทหารนยนาวิกโยธิน นี่ผมจะมาทดสอบนะครับเออนี่ผมจะให้น้องน้องรุด เออจะให้ศิษย์เอกมานี่ก่อนอ่า นี่ศิษย์เอกนะครับ นี่นี่คือมีดเออ ระหว่างมีดกับปืนนี่ถ้าน้องเขาวิ่งมานะครับ ผมจะวิ่งในระยะที่ประมาณสามเมตร หรือสี่เมตรก่อนทำจากไกลแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆ เอ่อว่าว่าเราจะชักปืนยิงทันไหมนะครับ เออเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับเอออันดับแรกน้องรุดไปยืนอยู่นี่ก่อน อ่า อืม อ้าวน้องรุดยืนอยู่นู่นนะ โอเคนะมือกล้องพร้อมนะ
ครับ
เออ ไอ รุดลองวิ่งมาก่อนเออวิ่งมาเลย อ่าเดี๋ยววิ่งมาเร็วๆเลยเออ
วิ่งใส่เลยนะ
ใช่วิ่งใส่แบบมีเรื่องกันมีเรื่องกันกูจะแทงมึงให้ได้นี่แบบนี้เออ
เอาเริ่ม
อ่าเห็นไหมครับ เออเพราะว่ามีดมีดนี่เขาจะได้เปรียบเออเขาจะได้เปรียบเรา ทีนี้ ถ้าเกิดเราใส่เทคนิคเข้าไปอ่ะเออทีนี้รถวิ่งมาใหม่เออ เราใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูบอกให้วิ่งวิ่งเลยนะ อ่ารถวิ่งมา อ่าทีนี้เราใส่เทคนิคเข้าไปนะเมื่อกี้เรายืนเฉยๆเราตกใจอยู่ในสภาวะที่คับขันเราจวนตัวเราไม่รู้ทำยังไงดี อันดับแรกนะครับอันดับแรก นี่เอาแบบเอาแบบเอาเอาแบบ เอาใจประชาชนด้วยนะครับเอาแบบพลเรือนด้วย ถ้าเราฝึกแต่แบบเจ้าหน้าที่เดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อ อันนี้คือไม่ต้องมีเข็มขัดเลยเราพกไปนี่ อ่าเราพก พกไว้นี่ เราใส่นี่ไป อ้าวทีนี้เอารถวิ่งมานะระยะห้าเมตรเออรถวิ่งมาเลย อ่านี่คือเทคนิคเทคนิคคือเรา เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนคนที่มันจะแทงเรามันกะเอาเราให้ตายอยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเรายืนนิ่งๆปุ๊บเราก็ต้องชักขึ้นมาแล้วก็ เสียเวลายิง แต่ทีนี้เทคนิคคือเราเหวี่ยงมา มันวิ่งมาปุ๊บ ให้เราเหวี่ยงเหวี่ยงออกมาข้างๆปืนเราพกไว้เหมือนเดิมพกไว้ เหมือนเราไปออกไปข้างนอกบ้าน เหมือนปฏิบัติหน้าที่ไปจ่ายตลาดไปเดินอะไรแบบนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ชาวบ้านตกใจนะครับเราก็เอาอาวุธไม่พาอาวุธไปแต่เราจะพกปืนพก เราจะใช้ปืนพก เอาถ้าถ้าหมูบอกว่าเริ่มมาเลยนะเอาหนึ่งสองเริ่ม อ่าเห็นไหม อ่าอันนี้คือแบบ เบี่ยงนะครับอันนี้ที่แบบ แบบที่สอง อ่า ขึ้นลำไว้ก่อนออกจากบ้านแล้วก็ขึ้นไว้ครึ่งหนึ่ง ขึ้นไว้ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เหน็บไว้ แต่ถ้าระยะแบบจวนตัวจริงๆ ถ้าจวนตัวจริงๆปุ๊บเราขึ้นไว้แล้วนะ เออจวนตัวจริงๆเราขึ้นมาแล้วนอนนอน แล้วก็ยิงแบบนี้เลยเออ เราทำการแบบยิงเลยนะครับ เออ มือกล้องเห็นไหม
เห็นเห็นครับ
เห็นไหมสมมุติ สมมุติขึ้นลำไว้เลยเราขึ้นลำได้เปรียบ เราขึ้นไว้แล้วก็ขึ้นไว้ครับเพราะ เออ
แบบใกล้ๆเลยไหม
จังหวะที่ประมาณจังหวะที่ประมาณนี้ เออจังหวะที่ประมาณนี้ เออเดี๋ยวให้ ให้น้องมันวิ่งมานะ เอา เดี๋ยวนะนับหมูนับหนึ่งถึงสามมาแล้วหนึ่ง สอง สาม
พร้อมใส่อ่ะ
อ่านี่เขาพร้อมใส่เราอยู่แล้ว แต่เราจะทิ้งตัวเวลาเขาจ้วง อ่าเวลาไอ้นี่มันระยะประชิดมันจะ มันจะจ้วงเราแบบนี้อยู่แล้วให้เราทิ้งตัวลงไปเลย เราดึงดึงเสื้อขึ้นดึงเสื้อขึ้น จังหวะประชิดเดี๋ยวดึงเสื้อขึ้นปุ๊บแล้วก็ทิ้งทิ้งตัวลงไปเลย เออถ้ามันจะเข้ามาแทงใช้เท้า เราใช้เท้ายันไว้ เรายันไว้แบบนี้แต่มือเรายิง เออเรายันยันพยายามยันเองเข้ามาเข้ามา ถ้ามีดมีดมีดมันจะแทงแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
มีดมันจะแทงแบบนี้ถ้าเราล้มมันนี้ปุ๊บมันต้องก้มลงมา เข้าใจไหมเออมึงลองแทงมันที่มันถึงไหมเออนี่เห็นไหมมันต้องก้มลงมา ให้จังหวะที่ให้ให้มันอยู่เลยยิงหัว อ่าเราจะไปยิงเข้าลิ้นปี่ยิงเข้าหัวเลย จังหวะยิงเข้าหัวทุกมันจะมันช็อกเลย แต่ถ้าเราไปยิงตัวมันยังไม่อยู่นะครับเก้ามมนี่ เก้ามมถ้าเราแบบยิงเร็วๆมันมันจะทะลุไป เออ ไอคนแทงมันยังวิ่งได้ มันยังไม่อยู่ให้เราช็อกช็อกเข้าที่นี้เลย ใส่เข้าแกนสมองเลยก็ได้ อ่า ขึ้นลำไว้แล้วเราก็ ลดไว้ ทีนี้แบบที่สอง ถ้าเราจะมีเรื่องกับมัน ปึ๊บ มายืนนี่ เออมายืนนี่ ไอ้นี่มันมาหาเรื่องเราใช่ไหมไอ้นี่มันมาหาเรื่องเรา เวลาเรายืนเรายืนยืนยืนนะครับยืนเราพยายามให้หัวไหล่เรานี่ ตรงกับหัวไหล่ฝั่งขวามัน เราอย่ายืนให้มันตรงแบบนี้ ตรงแบบนี้ไม่ทัน จังหวะที่เรา ชักแล้วก็ยิงแบบนี้ไม่ทัน เราตรงให้จงให้มันตรงแบบนี้ นี่ นี่ถ้ามันขยับเราก็ขยับเองขยับมาทางนี้ อ่า เราต้องขยับให้หัวไหล่ตรงนี้มันชนกับหัวไหล่ขวากับขวากับขวา จังหวะที่เราชักปุ๊บเราไม่ต้องเสียเวลาเอี้ยวปืนมาแบบนี้ เราเราดึงเสื้อขึ้นเราชักปืนแล้วก็แทงยิงแบบนี้ได้เลยหรือว่ายิงแบบนี้ก็ได้ชักขึ้นมา ยิงแบบนี้ อ่ายิงแบบนี้เลย แต่ทีนี้ถ้าถ้าบางคนพกพกข้างหลังอะพี่ ถ้าพกข้างหลังนี่ พกข้างหลังมันจะพกแบบนี้ นี่ผมไม่ไม่แนะนำนะครับถ้าพกข้างหลังนี่อันตรายจังหวะที่เรานั่ง นั่งคุยโม้กับเพื่อนอะไรพวกนี้ ถ้าเขาเอี้ยวเอาปืนเราเนี่ยหมดสิทธิ์เลยมันใช้ยาก เวลาพกเราให้พกไว้พกไว้ข้างไข่ พกไว้ข้างไข่ขึ้นลำไว้พกไว้ข้างไข่ ปืนนี่เขามั่นใจโอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีลั่นนะครับ กรณีที่จะลั่นก็ต่อเมื่อคุณเอาปืนไปแต่งครับเอาปืนไปแต่งไปเปลี่ยนสปริงสมอล็อกเข็มแทงชนวน แต่งไกลบ้างอยากซิ่งอยากเป็นนักกีฬาอยากแตะลั่นแตะลั่นเออใช้ระบบออโต้ด้วยนิ้วแบบนี้พวกแบบ คาดแบบนักแข่งนะครับแต่เราเอามาใช้งานจริงๆเราต้องเอาปืนเดิมๆนี่ปืนเดิมๆดึงเสื้อขึ้นมา ชักแบบนี้เลยนะ ดึงขึ้นมาถอยมาแบบนี้ก็ได้ ถอยมาแบบนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวให้ เดี๋ยวลูกสาธิตใหม่ ให้ลูกยืนนี่ แต่ แต่หมูจะยืนนี่นะยืนให้หัวไหล่เราชนกัน ทีนี้ เราขึ้นลำไว้เสร็จปุ๊บไว้ในคอนหนึ่ง ปุ๊บ ทีนี้ เองเองหมูนับหนึ่งถึงสาม นับหนึ่งถึงสามเองเข้ามาจ้วงเลยนะ หนึ่ง สองสาม เห็นไหม เราเราเหวี่ยงตัวออกมาเลย เราได้เปรียบอยู่แล้วครับ แต่เราขาเราอยู่อยู่นิ่งๆถ้าเราอยู่นิ่งๆเราเป็นเป้านิ่งไปถึงเขาก็ เลยมันมันโดดใส่เลยมันโดดใส่แบบนี้เลย
ตายได้อาจารย์
เออตาย แต่ถ้าเราเหวี่ยงออกมาปุ๊บมันเสียจังหวะจังหวะมัน วิ่งเข้าไปแบบนี้ถ้าเราเหวี่ยงออกมันก็ต้องเหวี่ยงไปแทงเราด้วยเออทีนี้จังหวะมันมันมันเสียการทรงทรงตัวนะครับ หลักๆก็เอาแค่นี้ก่อนอ่า เดี๋ยวใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ